ใครเป็นแฟนคลับ Strangerthings ห้ามพลาด
กับงาน
One Last Adventure in Thailand ขึ้นที่ทรงวาดซึ่งวันนี้ที่เราไปเป็นวันที่
จัด
ยี่สิบสาม เป็นวันอังคารนะทุกคนนี่ข้างมาเป็นวันธรรมดานะทุกคนแถวคือยาวมากแล้วเราก็มาอยู่ที่หน้างานแล้วได้รอบหนึ่งทุ่มเรามาถึงที่นี่ตั้งแต่สี่โมงนะทุกคนนี่เขาก็ให้มีปั๊มแขนด้วยนะทุกคนเนี่ยรอดู
คน และ แล้ว นี่
ปั๊บอีเลเว่นเราจะมาบอกแผนที่แบบเราทำวันนี้เราเลิศมากหนึ่งทุ่มแล้วอ่ะเราจะมีเวลาว่างช่วงห้าโมงถึงหกโมงนั้นเลยนะ
คือนี้ พอได้รอบ ว่าง
เราต้องรีบสแตมป์ให้หมดทุกหกฐานเก็บมุมถ่ายรูปตั้งแต่ฐานหนึ่ง
แล้วก็ไป
สามแล้วก็เจ็ดสามฐานนี้คือเขาจะให้เราต่อแถวได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอหนึ่งทุ่มนะทุกคนอ่ามันจะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าเสาร์อาทิตย์นะทุกคน
เพราะว่า วันธรรมดา
เวลาในการรอแถวปั๊มอ่ะก็จะน้อยลงไปแต่แต่ถ้าทุกคนไปถ่ายรูปไม่ทันจริงๆอ่ะทุกคนไม่เป็นไรเลยนะ
แต่
เพราะว่าทุกคนสามารถไปก่อนหน้านั้นเพื่อที่จะถ่ายรูปซุ้มตรงนั้นได้ เพราะมันแบบสามารถถ่ายรูปตอนไหนก็ได้เลย ที่ของเราอย่างหนึ่งคือให้ไปต่อแถวที่ staff อ่ะบอกว่าใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แต่ว่าถ้าไอ้สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีอ่ะไว้ก่อนก็ได้ เราค่อยเดินกลับไปกลับมางานแบบนี้มันเน้นการตามล่าแบบฟินๆ
คือ
คือต้องไปด้วยอารมณ์แบบอินและแล้วเราก็ได้โปสเตอร์มาก่อนหนึ่งทุ่มเรามีเวลากินข้าวด้วยเราก็มาเข้าสู่บูธที่เขาแบบต่อแถวกันเพื่อที่จะแบบว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันนะทุกคนที่จะมาคนเดียวคือไม่เป็นไรเลย
และ และแล้ว ใคร
มี staff คอยถ่ายให้แบบเลิศแนะนำเลยแนะนำเลยขี่จักรยาน
อันนี้
คือเป็นบูธที่เข้าได้ตั้งแต่ห้าโมงอะทุกคน แต่ว่าแนะนำให้ช่วงสองสามทุ่มอะทุกคนเราจะบอกว่าแนะนำให้ไปแวะดูสถานการณ์หน่อยนะ
ต่อ แต่เราจะ
เขาอาจจะบอกเราว่า เอ้ย ตอนเนี้ยมันไม่ได้ ห้าสิบนาทีแน่อื่นก่อนได้เลย
ไปบูธ
ซึ่งควรเชื่อฟังเขาเราทุกคนต้องเตรียมขามาให้พร้อม
แต่วิธี แล้ว
ก็เตรียมสู้ไปกับการอดทนรอ รอและก็รอต่อไป confirm ได้เข้าแน่นอนขอแค่หยุดตรงที่บูธนั้น ถ่ายรูปถ่ายรูปแชะแชะนี่ อันนี้คือรีบมืดแล้วอย่าลืมเตรียมแฟลชให้พร้อมนะคือมีเยอะมากทุกคน
ถ้ามาก จุดถ่ายรูป
อย่างเช่นรถคันนี้คือเดินวนรอบ สามร้อยหกสิบองศาที่อยู่ที่ลานช้างวันสุดท้ายวันที่
จุดรับบัตร นะ
ยี่สิบแปด ห้ามพลาดเลยนะชาว Stranger Things